สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคน มื้อนี้แอดก็สิมาตามแนวทางของพ่อทีโค้งสุดท้าย เพิ่นก็ให้มาแล้ว แต่ต่องวดก็ให้แต่เลขติดเลขวิน มาตามโค้งสุดท้ายว่าเพิ่นสิจับคู่ตัวใด
15 15ยังอ่ะ
จำบ่ได้ บ่ได้เอามานำด้วยของเก่า
ของปูบ่
ของปู
โอ้เขาเรียกปูบ่
เด็ก
บ่ได้เขียนมา
เด็กติด
โอ้ยนอนหลับไปฝนตกลิ้นเนาะก็นอนดีเนาะ
โอ้
เมื่อแม่น
เออ
ฝนตกดินก็ ง่วงย่างน้ำควายเมื่อยบ่หึ
พอละบ่
ควายมันบ่
ปล่อยกินไปนำทางไปสุด
โอ้
อืม
เส้นก็ฮอด ลั่นมันนี่ก็กลับมาก็อิ่มล่ะ
น้ำทาง
อิ่มแล้วก็เข้าคอกวันนั้นพุ่นละ5 โมงแลง4 โมงแลงแล้วก็ออกวัน
ครับผมไปเช้าอีกที
บ่ได้ บ่ได้ตัดหญ้าตัวนี้
บ่ครับบ่ได้ครับ
มีแต่ไปเลี้ยงเอา
เลี้ยงเอาสำบายยามมื้อเช้า
มันอยู่ใกล้ทางที่มันบ่ได้ตัดแล้ว เนาะ
ครับ นอนดีแล้วฝนตกลิ้นเนาะ
ครับ เอาครับพี่น้อง FC นะครับจะมาตามซึ่งงวดที่แล้วนะครับได้แต่เลขติดเลขเคียงของพ่อทีงวดนี้จะมาตามเลขประกบและก็จับคู่ให้นะครับพี่น้อง FC ของงวดประจำวันที่1นะครับที่1ตุลาคมนะครับ2566กันนะครับ เอา ถ้าให้วิ่งนี่วิ่งตัวใดขวา
วิ่งสาม
วิ่งสามมันบ่
สามนี่บนหรือล่างครับนี่
บนล่างนะจ๊ะละ
โอ้เป็นบนล่าง
ครับบนล่างครับ
เอาวิ่งบนล่างเนาะ
วิ่งบนล่างเลย
อืม
บนล่างไปเลย
สามตัวเดียวเนี่ย
ครับผม หมด78ประมาณเนาะที่เคยสัญญาครับว่า
งวด 78โอ้เสียดายอยู่แม่เนาะ
งวด 78 มา
ย่ามสิได้ก็บ่ได้มา
ตัวเดียวเนาะ
อืม
เอาวันนี้คุณแม่อะไรตัวเองเลย
คุณแม่เราว่าท่านฝันอยู่ ประกบแล้วมันก็ดี อันตัวเด่นมันก็ดีเอียงล่ะ เขาให้ อันกันมันเป็นคือเซฝันแต่ว่ามันเป็นเครื่องตูขี้นกเขาเนี่ยล่ะ
ครับ
เขาเขียนให้แค่วันผู้เขียนให้
โอ
ฝัน้
อืม
ว่าเขาเขียนให้103กับ031เขาเขียนให้
เขาเขียนให้
ครับเขาเขียนให้จักสิแม่นบ่แม่นนี่แต่ว่าก็พี่น้องก็ ฟังไว้ได้
อันนี้เลขฝันบ่
ลอง ครับเลขฝันครับเลขฝันคือเที่ยวบางใด46
โอ้คือว่า 146
ว่า 46ฝันเลย
อืม
งวดนี้เขียนให้สามตัวเลยเห็นบ่
วัน เลข3ตัว
เขียนให้สามตัว
เลข
103กับ
หนึ่ง
13 13เอ้ย031
กับ031
ครับผม นั่นล่ะเขาเขียนให้สองตัวสิแล้วเขาซื้อนำ
ครับผม
เขาซื้อนำแต่ว่าเขาก็เฮ็ดแค่พันคูณพันนั่นล่ะเขาซื้อว่าพันคูณพันว่าซั่น
ครับผมโอ
แต่ว่าก็บ่ได้
้
031บ่
ครับ
พระเจ้าเขียนนังสันให้ที่
ครับเขียนให้จังซี่
โอ้อันนั้น103
กับ30กับ
อืม
013 031
หนึ่ง
เอาวันนี้เลขอะไรนั่น
ก็ลองๆมึง
ใน
เลขของพ่อที่เลขติด
ศูนย์
เลขติดมันก็1 2 3 4
เลขติด
นั่นน่ะของแท้อัน
1
แน่นอน
2 3 4เอาตัวนี้มาประกบไป
เลขเขาอันนั่นเลขเขาอันมา6กับ0
หนึ่ง
มา6กับ0
สอง
เอา6กับ 0
ตั้งให้เขา4ตัวลงไปเลย
สาม
ของเขาน่ะ มา6กับ0
สี่
6กับ0นะครับ
แต่ว่าเขาก็ตั้งให้เขา4ตัวลงไป1 2 3 4ตั้งเรียงแถวลงไปยาวจังซี่
ครับผมตั้งนี่แบบนี้เอาสิ
1 2 3 4นั่นแหละครับคือประกบคู่นะ 1
1
โอ้ตั้ง
2 ครับ
2
โอ้อันนี้เขียน
3 4เอา 0เขาใส่หลังมัน
3 4 เอา0เขาใช้หลัง
อืม
โอ้จังซี่เห็นบ่
ตั้ง ตั้งไล่เง่าตี
ครับผม
แล้ว
เออ
ประกบคู่เอา 6เอา6เอาเลขเขา 1 2 3 4ลงไปอีก
หนึ่ง ที่พ่อเขียนบ่สอง สาม
1 2
โอ้ยสี่เอาใส่ผีก็ได้เขียนมันบ่หมด
3 4
สุดท้ายมันบ่เบิดก็แต่
ครับ
แล้วก็เอา6ใส่หลังเอา
สี่
ครับเอา6
6ใส่หลังครับมันนั่นแหละคือประกบคู่กับของเขาแล้ว
โอ้ประกบคู่กับของเราเขาแล้ว
โอ
ครับผม้
ได้
ได้10บ่
ได้8ตัวไป
กับ 10
2 0
20 30 40
ครับผม
16 26 36และ46นะครับ อ่ะนะครับ
ประกบคู่อันนี้ก็ลงทุน
ใส่เราเบิ่งน้ำเนี่ย
นี่ครับพี่น้องที่
น้ำ
ประกบคู่แล้วเรียบร้อย
นี่ครับเลข
ติดประกบคู่
สี่ศูนย์
ประกบคู่นะครับได้ทั้งหมด8คู่เพราะว่าเลขเด่น มาประกบใส่เลขติด
หนึ่ง
นะครับของพอที่
หนึ่งหก
เลขเด่น ได้มา
26
6กับ0นะครับ6กับ
สองหก
0เอามาที่ตามให้เราได้พี่น้องที่ประกบคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง
แล้วก็ 36
มีเลขตัวเก่านำนี่หมดนี่เนาะ
ที่
อืม
มีเลขตัวเก้าพร้อม
แล้วก็ 46
46นะครับถ้าว่ามันออกไปแล้วพี่น้องว่าเอาก็ได้ หรือจะเอาก็ได้กันไว้
หรือจะเฮ็ดจังได
นะครับบางทีอาจจะมา
จักพันจักใดไว้
ออกล่างไปขึ้นบนนั่นสิเนาะนะครับผมเอาส่วนเลขฝันงวดที่แล้วฝันได้
46
46
ตัวเดียว
46ตัวเดียว
งวดเดียวพันเลย
งวดนี้ก็ได้3ตัวเพิ่นให้ 3 ตัวมันบ่
จังหวะคนไหน 3ตัวถือว่าเขียนให้เขียนใส่บินไหม
โอ้สิบ่
บินอย่างเดียว
3ตัวสิบ่มาเต็มกระเป๋าเลยคือบ่เพชรวายดีบ่
จักแล้ว
โอ้โหเลขสามตัวมันเต็มถุงเต็มกระเป๋าแล้ว
มันติวกระเป๋าเลยติ
น้อยๆก็ได้หลายสิ
เออ
โอ้ฝัน ส่วนมากที่ฝันใกล้มือออกสิดีเนาะ
มาใส่นี่ก็ได้
มือออกพี่น้อง
ฝันเมื่อคืนนี่มันบ่
เมื่อคืนว่านนี่ครับมือว่านนี่
เมื่อคืนว่าน
ก็เลยซื้อเลขกัน นั่นเขาไว้เลขกันลอตเตอรี่ไว้
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่แล้วมาซื้อตัวนี้แหละซื้อตัว03นี่
ติด 03ไป
แต่ว่าที่จริงถ้าสามเขามาเป็นหลักหน่วยนะ ก็เลยเขาตรงเลยกลับมานี่นะ เขาเขียนให้ตัวนี้ก็
ครับผม
ซื้อตัวนี้น้ำหอม31น้ำ
ครับ 31เอาครับพี่น้อง
ถ้ามัน
FC นี่ครับเดี๋ยวแอดดึงภาพเข้ามาให้ใกล้ๆนิดนึงนะครับ
ไก่
จะได้อธิบายให้ถือกันนะครับ
ชัดบ่ ชัดเจน
เอาครับผมอันนี้เป็นเลขที่ฝันงวดก้อนฝันได้
หก
46ตัวเดียวนะครับ
อันรอบนี้เพิ่น
งวดนี้ได้3 ตัว
งวดนี้ได้สามตัว
103 301 ไอ้01031นะครับ
อยู่ในหันละ ครับ
031
03 นี่ซึ่งตรงกับในนี่เบิดพี่น้อง
ก็เลขตัวเดียวเหรอคือเก่าเหรอ
FC ซึ่งหมุนเวียนกันในนี่3 03กับ 30นะครับ31กับ
30 บ่มีนี่
บ่มีในนี่แต่ว่า ก็10ก็มีในนี่นะครับพี่น้อง FC นะครับนี่คืองวดที่แล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ
เลขว่า แต่ว่าเลขความฝันตรงกันกับเลขคำนวณเนาะ
ครับตรงกันกับเลขคำนวณ
ตรงกันกับเลขคำนวณ
ส่วนมากนี่ถ้าฝันตรงกันนี่แน่นอน
เลขติดครับนั่น ครับ
มาแน่นอน
ครับมาแน่นอน
ซึ่งได้จัดไว้แล้วบนบัตรตัวนี้
ครับ
จัดไว้แล้ว
คือเถียวของใดล่ะ
ครับ
ว่าฝันได้46ที่ได้หลายก็หัน
โอ้
ไปงานศพเขาเจ้า
ก็บัดติดงานซะ
ติดงานแค่บ้านก็เลยบ่ได้ซื้อเลย
ฉะนั้นแล้วก็ได้บ่ได้
ครับ
ถ้าบ่ติดงานนี่สิได้หลายกว่านั้น
ครับผม
เอาฉะนั้นพี่น้อง FC ครับผม งวดนี้ คือกันกับงวดที่แล้วนะครับงวดนี้ได้3ตัวพร้อมนะครับ3ตัว
เลขฝันเนาะได้สามตัว
ได้3 ตัว
เลขฝันได้สาม
เลขฝัน
ก็ซึ่งมาตรงกับเลขสูตรนะครับเลขที่มา ของพ่อที่นี่ก็มี1 2 3 4 เลขติดบัดนี้เลขของพ่อที่เอามา
เลขติดเขาอัน เลขติดเขาอันนี้เขาว่าติด
เลขติด ของ คนที่ว่ามาดีตลอด นะครับ ก็ได้มาประกบคู่กันก็ได้8คู่นะครับตามนี้นะครับพี่น้อง FC
โอ้ โอ้เลขติด
เลขติดเขาเจ้า
เลขติด6 กับ0บ่ได้เขียน
ครับเขียนหมายเลขติด60เมตา
ครับผม
บ่
เอาหรือพี่น้องจะวิ่นเอานี่นี่ก็ได้มันก็วิ่น
เขียนต่อกันรถ
แล้วแต่
กันได้นี่เบิดมันก็มาเบิดแล้วนะพี่น้อง
มันก็อยู่ในนี่แหละในแปดขานี่มันวิ่งก็ได้
ครับผม ไปกลับก็ได้เนาะ
ก็ส่วนมากมันก็บ่ใครเป็นหลักหน่วยนะของผม
ครับ โอ้ส่วนมากที่เป็น
ส่วนหลายบ่เป็นหลักสิบ
หลักสิบ
เลขเฮาจะเป็นหลักสิบ
ครับ โอ้เลขของพ่อที่นี่เป็นหลักสิบ
คือมันมาถือแล้วครับ
แต่ว่านี่ที่เอามาประกบหลักหน่วย
เกิดมันกลับ เฮาก็บ่รู้คือกันนะแต่ว่าส่วนมากมันก็จะเป็นหลักสิบ
ครับ เอาพี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับมาแล้วครับผมมาตามให้พี่น้อง FC กันแล้วนะครับ เลขที่ประกบ นะครับประกบได้6กับ0นะครับอันที่ 103
เลขเขาประกบสี่ตัว
031กันคือเลขฝันนะครับเลขฝันคล้ายๆกัน แบบเดียวกันกับงวด46นะครับพี่น้อง FC เอาพิจารณาวิเคราะห์เบิ่งเอานะครับ
วิเคราะห์มึงเอา
ชอบก็เอา ถ้าว่าชอบก็ต้องเอาว่าสันนี้เนาะ
อืม
เพราะว่ามันโดนใจเด้
เออ
ว่าเต็มกระเป๋าเร็ว
โดนใจตัวได้เก่า
กระตา1 2 3 4มันเป็นหลักสิบหมดเนาะ
ครับมา
ครับ
เป็นเลข
แท้
หลักสิบ
หลักสิบหมดเลย
ปกติแล้วมาแท้แน่นอน
เออ
ครับ
ก็หกกับศูนย์ก็เป็นหลักหน่วย
โอ้ ปกตินี่มาแท้
อืม
มีหนึ่งกับสามไปแล้วอาจจะมาเนาะ
เพราะว่าใน ครับผมนี่แหละเรียนมันก็เรียนเรียนสามร่องหนึ่งเห็นว่า
ครับเด่นสามรองหนึ่งเพราะว่าเด่นสามอยู่แล้วเนาะ
ที่ผมมาไปตะกอนนะ
อันเพราะว่าเลขวิ่งวิ่งสามเด้
ครับวิ่งสาม
วิ่งที่สาม
แสดงว่างวดนี้เด่นสาม
ถือว่าเรียนสาม
ลูดกันวิ่งกันนะครับสายวิ่งสายลูด
สามติดใส่เขาก็พยายามซื้อนักไว้
นั่นเห็นบ่
สามติดนี่สามติดนี่
ให้ซื้อนักได้ก็ ให้
สามติดนี่
อาคารมันซื้อนักได้ก็มีแตานี่แล้วนี่
ครับผม ถ้าติดสาม
มีแต่30 นี่แหล้ว
ถ้าติดสามก็มี30 36
กับ 3 36นี่แหละนี่
แล้วก็ถ้าเลขสามตัวก็
นี่แหละ
103 031นะครับพี่น้องพี่
นี่แหละก็เน้นสองคู่สองหางตรง
ครับกับว่าไร
สองหาง
นะครับพี่น้องพี่เอาขอบคุญขอบคุณ พ่อที่หลายๆครับผมที่แบ่งปันแนวทาง
ครับ
ให้พี่น้องที่มีโชคมีลาภกันนะครับผม
ขอให้โชคดี ขอให้โชคดี ทุกท่านทุกคน
ครับครับ
ๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ